สวัสดีครับ ในคลิปนี้พามาชมเซตดอกสว่าน สอง เซต สอง ยี่ห้อนะครับ ก็จะมีของ Black and Decker แล้วก็ของ Stanley สำหรับทั้ง สอง แบรนด์หรือว่า สอง ยี่ห้อนี้นะครับ ก็อยู่ในเครือบริษัทเดียวกัน ดังนั้นแล้วผลิตภัณฑ์ที่ออกมาบางครั้งบางทีหน้าตามันอาจจะคล้ายๆ หรือว่าใกล้เคียงกันบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่อยู่ในเครือเดียวกันก็คือของ DeWalt นั่นเอง เพียงแต่ว่าแต่ละแบรนด์เขาก็จะจับกลุ่มตลาดที่ต่างกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันต่อนะครับผมแจ้งให้ทราบนิดนึงนะว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เนื้อหาจะเป็นลักษณะของการเอามาเปรียบเทียบให้ชมแค่นั้นเองนะว่าแต่ละเซตเนี่ยมีดอกสว่าน ดอกไขควง ประเภทไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เอามาใช้งานให้ชมกัน เพราะว่าทั้งสองเซตนี้ผมเคยทำรีวิวแบบ full review ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากชมแบบ full review ผมมีเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอตรง description ทั้ง สอง วิดีโอเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นไว้ให้ช่วงท้ายคลิปวิดีโอตรง end screen ด้วย ท่านไหนสนใจสามารถไปดูจากตรงนั้นได้สำหรับ full review นะครับ โดยที่ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีสติกเกอร์นะครับติดเข้ามา อันนี้ก็เป็นสีส้มสีเหลืองนะครับ บอกจำนวนแล้วก็บอกชนิดของดอกสว่านดอกไขควงต่างๆ ที่มีมาในเซตนะครับ ให้อย่างครบครันครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้รหัสชื่อรุ่นจะเป็น เอ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ เอ็กซ์ เจ นะครับ มีอยู่ หนึ่งร้อยสี่ ชิ้นภายในเซต ส่วนของ Stanley นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสชื่อรุ่นก็คือ เอส ที เอ แปด แปด ห้า สี่ แปด เอ็กซ์ เจ เหมือนกัน ตัวนี้มีอยู่ หนึ่งร้อย ชิ้น หนึ่งร้อยสี่ ชิ้น หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ Black and Decker ก่อนนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นของ Black and Decker นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Stanley ซึ่งทั้งสองเซตเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าจัดมาให้แบบครบครันมากจริงๆนะครับสำหรับดอกสว่านประเภทต่างๆ รวมถึงออดอกไขควงประเภทต่างๆ ก็ให้มาค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ มาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันนะครับ ในส่วนของ Black and Decker นะก็จะมีดอกสว่านมาให้ครบทั้ง สาม รูปแบบนะครับ ก็เป็นดอกเจาะไม้นะครับ หัวเกสรนะครับตัวนี้นะ แล้วก็จะมีดอกที่เอาไว้สำหรับเจาะเหล็กนะครับ เป็น High Speed Steel แล้วก็มีการเคลือบไทเทเนียมสีทองทองแบบนี้นะครับ ส่วนถัดมาก็เป็นดอกที่ไว้สำหรับงานเจาะปูนนะครับ เจาะคอนกรีตต่างๆ อันนี้ก็มีมาให้ครบถ้วนนะครับทั้ง สาม รูปแบบนะ แล้วก็ที่มีมาให้ค่อนข้างจะเยอะก็คือพวกดอกไขควงประเภทต่างๆ ในส่วนนี้ถือว่าให้มาเยอะแล้วก็ให้มาครบมากจริงๆนะครับสำหรับเซตนี้ หัวแบนหัวแฉกหัว torque นะครับ แล้วก็หัวแบบหกเหลี่ยม แล้วก็จะมีเป็นพวกลูกบล็อกประเภทต่างๆ แล้วก็ในส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีดอก countersink มาให้นะครับหนึ่งตัว อันนี้จะเป็นข้อต่อที่ไว้สำหรับมาต่อพวกดอกไขควงต่างๆ เหล่านี้นะครับสำหรับเซต Black and Decker ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาดูรายละเอียดของทาง Stanley กันบ้างนะครับ อันนี้ก็มีมาครบเหมือนกันนะครับสำหรับงานเจาะไม้นะครับ ก็เป็นดอกสว่านเจาะไม้ แล้วก็เจาะโลหะเจาะเหล็กนะครับ อันนี้ก็เป็น High Speed Steel เคลือบไทเทเนียมเหมือนกัน แล้วก็มีดอกเจาะปูนมาให้นะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าให้มาพอๆกันกับของ Black and Decker นะครับ มาดูเซตด้านล่างกันบ้างสำหรับเซตด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นพวก เซตดอกไขควงต่างๆ ประเภทต่างๆ อันนี้ก็มีมาให้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าจะเยอะไม่เท่ากับของ Black and Decker เมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีพวกลูกบล็อกดอก countersink แต่ที่มีพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาก็เป็นดอก hole saw นะครับ ให้มาถึง สี่ ขนาดก็มาใส่กับดอกสว่านตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของทั้ง สอง เซตนะครับ เซต Black and Decker เนี่ยจะเน้นหนักในส่วนของดอกไขควงค่อนข้างจะมากนะครับ ส่วนอดอกสว่านอื่นๆนี่ก็มีพอๆกัน แต่ในส่วนของ Stanley นะครับที่เพิ่มเติมพิเศษขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของดอก hole saw นะครับ การใช้งานก็ค่อนข้างจะครอบคลุมมากกว่านะสำหรับเซตนี้เนาะ
ถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพของดอกสว่านดอกไขควงของทั้งสองเซตนะครับ เท่าที่ผมได้ลองใช้มาใน full review ของทั้งคู่นะครับ ดอกสว่านดอกไขควงคุณภาพเนี่ยดีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเน้นหนักไปทางไหนมากกว่านะ ถ้าหากว่าเน้นหนักในเรื่องงานขันสกรูต่างๆ ดอกไขควงต้องใช้เยอะๆ ก็แนะนำมาทาง Black and Decker นะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้งานทั่วๆไปอยากจะใช้งานให้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ก็แนะนำมาทางของ Stanley ละกัน เพราะว่าจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็ในส่วนของดอก hole saw นะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนราคาก็ถือว่าใกล้เคียงกันด้วยนะครับสำหรับทั้งสองเซตนี้ ท่านไหนอยากได้ไปใช้งานเนี่ยผมมีลิงก์สินค้าทั้งสองตัวไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ลองไปเลือกดูว่าเอ่อเราอยากใช้งานเน้นหนักไปทางไหนก็เลือกตัวนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ